มาค่ะพี่น้อง เห็นแล้วก็ขนลุกนะคะ ขนลุกอีหยังวะติ นี่ละล่าสุดนะคะ สำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์ค่ะพี่น้อง ได้มีการออกมาเผยเลขเด็ดนะคะ ซึ่งสำหรับเลขเด็ดที่ทางด้านพ่อกานต์ชัยเพิ่นได้มีการออกมาเผยนี่นะคะ เพิ่นก็เผยก่อนที่จะมีการเริ่มทำการแสดงนะคะ สำหรับคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์ เพิ่นได้มีการเผยเลขเด็ดเป็นตัวเลขใด บอกเลยนะคะว่า FC แฟนคลับต้องจัดตามเพิ่นซะแล้วนะคะ เพราะว่าอีหยังมาติด เบิ่งจากที่เพิ่นได้มีการโพสต์ลงค่ะพี่น้องนะคะ รู้เลยนะคะว่าเหมามาเบิดแผงนะคะ เหมามาเบิดแผงแล้วนี่ล่ะ ต้องบอกไปก่อนพี่น้องว่าสำหรับพ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะคะที่ถืกเลขดูแฮงค่ะพี่น้อง ถืกดูอีหลีนะคะ จากที่แอดมินได้ติดตามทางด้านพ่อกานต์ชัยมาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เอิ้นว่าบ่งวดใดก็งวดนั้นนะคะ แล้วคันถืกนี่ก็ถืกหลายเอาโลดละสำหรับพ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์ แล้วนี่แหละค่ะพี่น้องนะ สำหรับพ่อกานต์ชัยนะคะ ก่อนที่จะเริ่มคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับในมื้อวานนี้ เพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์เผยชัดเจนเลยนะคะ โอ้ย แอดมินได้เห็นแล้วกะเทิงขนลุกค่ะพี่น้อง แล้วก็บอกเลยนะคะว่าคันถืกนี่รับเต็มๆนะคะ สำหรับพ่อกานต์ชัยนี่ถือว่ารับเต็มๆนะคะ เอานี่แหละค่ะพี่น้องนะ สำหรับก่อนหน้านี้พ่อกานต์ชัยก็ได้มีการออกมาเผยนะคะว่า แล้วแต่บุญวาสนา สาธุสาธุเด้อปู่ย่าเอ้ย พะนะพี่น้อง เป็นจั่งใด พร้อมกับโพสต์รูปลอตเตอรี่นี่ล่ะนะคะ ซึ่งกะจากที่แอดมินได้เบิ่งแล้วค่ะพี่น้อง หลายใบแฮงนะคะ หลายใบแฮง บ่แม่นเหมามาเบิดแผงเอาโลดล่ะ เพิ่นก็คือสิมักแฮงสำหรับเลขตัวนี้ ก็บ่รู้คือกันค่ะพี่น้องว่าเพิ่นได้มาแต่ไสนะคะ แต่ว่าสำหรับเลขลงท้ายนี่สิเป็น 79 กับ 97 ค่ะพี่น้อง เอา ผู้ใดที่อยากตามพ่อกานต์ชัยก็สามารถตามลาวได้เนาะพี่น้องเนาะ สามารถตามลาวได้นะคะ คันลาวถืกมานี่ บัดสิว่า โอ้ย เห็นอยู่ เสียดายลืมซื้อ บัดสิว่าเด้ บัดทีนี้ เฮาก็ซื้อกันไว้ก็ได้ค่ะพี่น้อง ซื้อกันไว้ บ่ต้องไปซื้อหลายคือลาวนะคะ ซื้อพอได้ฟัง พอแบบสมมุติว่าถืกมาจั่งซี้แหม กะนี่ล่ะ เฮาก็ดีใจอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เอานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้สำหรับพ่อแม่ FC แฟนคลับนะคะ นี่ หลายคนก็พากันแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ บางคนก็บอกว่ามักคักนะคะ 79 พะนะพี่น้อง ผู้นี้ก็บอกว่าหมานๆ เด้อยายไลนะคะ เฮงๆ ปังๆ โชคหมานโชคหมานนะคะ สำหรับก่อนหน้านี้ FC แฟนคลับหลายคนอาจสิลืมไปแล้วค่ะพี่น้อง อีหยังมาติ สำหรับก่อนหน้านี้ ทางด้านพ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์ค่ะพี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาเผยความฝันของเพิ่น เพิ่นฝันว่าจั่งใดนะคะ เพิ่นฝันบอกว่าฟ้าผ่าเปรี้ยงลงต่อหน้าเพิ่น ฟ้าผ่าลงต่อหน้าเพิ่น แอดมินก็ได้มีการเข้าไปเบิ่งในเน็ตค่ะพี่น้องว่า คันฝันลักษณะแบบนี้นี่หมายความว่าจั่งใดนะคะ เป็นฝันดีหรือว่าฝันร้ายนะคะ จากที่แอดมินได้เข้าไปเบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้โห ปรากฏว่าฝันดีนะคะ เอาคือบอกว่าแบบนั้น เพิ่นจากที่ได้เข้าไปเบิ่งในเน็ต เพิ่นบอกว่าสิเบิดเคราะห์ เบิดทุกข์ เบิดโศกนะคะ แล้วก็หลังจากนี้นี่สิมีแต่เงินทองไหลมาเทมาจั่งซี้แหมนะคะ แล้วจากที่เฮาพากันได้ติดตามพ่อกานต์ชัยมาค่ะพี่น้อง เพิ่นก็มักซื้อเลขนะคะ เพิ่นก็มักซื้อเลขงวดใดงวดนั้นล่ะไปนะคะ แล้วนี่ล่ะหลายคนก็มองว่า ฝันว่าฟ้าผ่าลงต่อหน้า แล้วความหมายหมายถึงว่าสิมีโชคไหลมาเทมา FC แฟนคลับหลายคนก็เลยพากันบอกว่า หรือว่าโชคในที่นี้หมายถึงการซื้อเลขนะคะ แล้วพ่อกานต์ชัยสิได้รับหลายบาทจั่งซี้แหม หลายคนก็เลยพากันแห่โฟกัสตามพ่อกานต์ชัย บ่ว่าเพิ่นสิซื้อตัวใดก็ตามค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนก็มักสิแบบนี้ล่ะ ให้ความสนใจก็มักสิแบบซื้อตามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ว่ากันไปนะคะนี่ หลายๆคนก็พากันบอกว่าซื้อคือกันเลยหั้นนะพี่น้องนะคะ นี่ ผู้นี้ก็บอกว่าเฮงๆปังๆรวยๆจ้านะคะ นั่นล่ะก็ขอให้พ่อกานต์ชัยเฮงๆปังๆ โอ้ คันถืกนี่บ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะพี่น้องนะคะ คันถืกนี่ก็ดีใจนำลาวนำเนาะพี่น้องเนาะนะคะ โอ้ แอดมินได้เห็นลาวโพสต์ก็ขนลุกค่ะพี่น้องนะคะ สิบ่ขนลุกได้จั่งใด หลายใบขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้อง สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาในวันที่ 28 มิถุนายนนะคะ 2568 ที่ผ่านมา โอ้ย ก็บอกไปแล้วนี่กะ เวลานี่ก็ผ่านไปเร็วอยู่เด้อค่ะพี่น้องนะคะ เวลาผ่านไปถือว่าเร็วมากๆเนาะพี่น้องเนาะ แป๊บๆกะ 28 มิถุนายนแล้วนะคะ จักหน่อยนี่กะเดือนหน้าเป็นเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา โอ้ย กะดีอกดีใจกับศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้อง บอกเลยนะคะว่าแนมไปเบิ่งศิลปินผู้ใดกะได้มาลัยล้นคอกะดีใจกับสู่ผู้สู่คนอีหลี ยิ่งเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง โอ้ย กะดีใจกับอุ๋งอิ๋งนำนะคะ น้องกะเป็นตาฮักอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง น้องกะเป็นตาฮักอีหลี สมกับที่พ่อแม่ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนพากันแบบฮักแล้วก็เอ็นดูอีหล่าอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้อง สำหรับมาลัยไลฟ์สดช่องพ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์ ปรากฏว่าได้ไปเต็มๆ มาลัยเงินล้านค่ะพี่น้องนะคะ ปีใดปีนั้นนะคะ สำหรับปีก่อนหน้านี้กะบ่น้อยกว่าล้านนะคะ ปีนี้ล้านกว่า โอ้ย ก็ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าสุดยอด แต่ว่าในที่นี้ก็ยังไม่ได้สรุปค่ะพี่น้องว่า สรุปมาลัยปิดฤดูกาลของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เท่าใดแต่ว่าอย่างต่ำนี่ล้านนี้ได้อย่างแน่นอน โอ้ย เมื่อคืนนี้ได้เห็นมาลัยล้านค่ะพี่น้อง เห็นแล้วก็ขนลุกนะ เห็นแล้วก็ขนลุกเนาะพี่น้องเนาะ งึดหยังว่าติ งึดคนเฮ็ดมาลัยค่ะพี่น้อง โอ้ย เพิ่นต้องใช้เวลาจักมื้อในการเฮ็ดนะคะ ต้องใช้เวลาจักมื้อในการเฮ็ด แต่ว่าบ่แม่นเด้ บางคนก็แบบเพิ่นก็เชี่ยวชาญในการเฮ็ดแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะ สำหรับมาลัยเงินล้านนะคะ ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แอดมินมองว่าเงินจำนวนนี้นี่นะคะ ที่ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนพากันได้เอาให้อุ๋งอิ๋งนี่นะคะ บ่ได้มาจากแบบ สิว่าจั่งใดล่ะนะคะ บ่ได้มาจากความบ่ตั้งใจนะคะ เชื่อว่าทุกคนตั้งใจที่จะอยากจะให้น้องทุกคนค่ะพี่น้องนะคะ หลายท่านหลายคนนี่แบบตั้งใจอยากสิมอบให้อุ๋งอิ๋งนะคะ การที่เฮาสิเอาเงินให้ผู้ใดผู้หนึ่ง โอ้ แบบสะสมกันไปเรื่อยๆ จนเป็นล้านหนึ่งจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ สำหรับในมื้อวานนี้ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนนะคะ ที่ได้มีการเดินทางไปวันปิดฤดูกาล หลายคนพอได้เห็นมาลัยเงินล้านของอุ๋งอิ๋งแล้ว หลายคนก็คือสิพากันดีใจจั่งซี้แหม ดีใจหยังว่าติ ดีใจที่แบบว่า อุ้ย ข้อยก็ได้เอามาลัยให้อุ๋งอิ๋งคือกันนะคะ จนเป็นมาลัยล้านจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ถือว่าสุดยอดจริงๆ ก็ต้องขอบคุณทางด้านพ่อกานต์ชัยนำนะคะ ที่เพิ่นเป็นสะพานนะคะ สะพานแบบนี่ล่ะ ให้พ่อแม่ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนได้พากันโอนไปให้อีหล่าจั่งซี้แหมนะคะ แล้วบ่แม่นเพียงแค่มาลัยปิดฤดูกาลเด้ค่ะพี่น้องนะคะ นี่เร็วๆนี้นะคะ จะเป็นมาลัยวันเกิดของอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มารอเบิ่งรอติดตามกันนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนจะได้ 600,000 กว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ถือว่าสุดยอดมากๆ ถือว่าสุดยอดมากๆ ก็มารอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็อย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้ FC แฟนคลับได้เบิ่ง ก็ถือว่าชัดเจนนะคะ สำหรับตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะ 7997 ค่ะพี่น้องนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ พ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ